ไม่ง่วงใช่ไหม ไหนวันนี้มีใครรอดูบอลขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะ เอ้ย งั้นใครมารอดู Bell Warisara ด้วยขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะ โอ้ชื่นใจไปหน่อยนะคะขอบคุณแฟนคลับบอลทุกคนข้างหน้าด้วยนะที่ ยังช่วยกันอยู่นะ น่ารักมากๆนะสุดยอดมากๆนะคะเอาจริงอยากจะทักทายขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะเหมือนจะทุกคนจะมีคนจอยด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ทุกคนข้างล่างก็น่ารักมากๆนะคะ วันนี้สุดยอดมากๆไหนวันนี้มีใครร้อนบ้างขอดูมาหน่อยได้ไหมร้อนไหมข้างล่างร้อนไหมข้างล่างร้อนไหม ร้อนใช่ไหม นี่ข้างบนร้อนเหมือนกันนะคะไม่มีอะไรพูดก็เลยอยากจะชวนทุกคนคุย นะสำหรับเพลงต่อไปนี้นะคะ เป็นเพลงเศร้าเพลงสุดท้ายใน list วันนี้ของเบลแล้วนะคะซึ่งอยากจะซาวเสียงทุกคนหน่อย ไหนวันนี้มีใครเพิ่งอกหักมาหมาดๆขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหม มีไหมมีไหม เอ้ย ไหนใครที่รักเขาอยู่ข้างเดียวขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหม เอ้ยเอ้ย แล้วใครที่ ติดอยู่กับ friend zone มานานมากแล้วขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหม มี friend zone ในนี้ไหมฮะ สองคนนี้ยกทุกไม้เลยนะฮะ สุดยอดจริงๆวันนี้นะคะเบลไม่อยากให้มีใครเศร้าในนาที่นี้เลยนะแต่ว่า เบลเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะมีความทรงจำที่ไม่ดีบวกกับความรู้สึกที่ไม่ดีนะ วันนี้ อยากจะให้ร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะถ้าใครอยากร้องไห้ร้องไห้ออกมานะเดี๋ยวเราจะร้องเพลงเป็นเพื่อนนะ เราไม่เข้ากันเลยเธอไม่มีเวลา มีเรื่องราวมากมายที่คุยกับฉันไม่เข้าใจ เธอไม่มีอะไรส่วนฉันนั้นดีเกินไป คงรักกันไม่ไหวอยากให้ไปเจอคนที่ดีกว่า ฉัน ไม่เข้าใจ เมื่อก่อนเราไม่เคยมีปัญหาอะไร แต่พอเขา เข้ามาก็มีเหตุผลมากมาย ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอบอก ไม่ว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบายฉันได้ยินมันเพียงแค่ครั้งเดียวว่าไม่รักกัน แล้วฉันต้องทำอย่างไร ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอเอ่ย มันยิ่งตอกยิ่งย้ำว่าเราคงไม่เหมือนกันที่รักเธอเปลี่ยนไปให้คนอื่นไม่ต้องพูดเลยเหตุผลที่ทำให้ฉันยิ่งเสียใจฉันไม่ได้อยากฟัง ไม่อยากฟัง ฉัน ไม่เข้าใจ เมื่อก่อนเราไม่เคยมีปัญหาอะไร แต่พอเขา เข้ามากลับมีเหตุผลมากมายพร้อมกันนะ มา ไม่ว่ากี่เหตุ ไม่ว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบายฉันได้ยินมันเพียงแค่เรื่องเดียวว่าไม่รักกัน แล้วฉันต้องทำอย่างไร ในเมื่อกี่เหตุผลที่เธอเอ่ย มันยิ่งตอกยิ่งย้ำว่าเราคงไม่เหมือนกันที่รักเธอเปลี่ยนไม่ให้คนอื่นไม่ต้องพูดเลย เหตุผลที่ทำให้ฉันยิ่งเสียใจ ฉันไม่ได้อยากฟัง ถ้าเธออยากรักเขาเธอก็ไป ไม่ต้องพยายามพูดอะไรทั้งนั้น เพราะตอนสุดท้ายมีเพียงตัวฉัน ที่ต้องเสียใจ สุดท้ายพร้อมกันนะ มา ไม่ว่ากี่เหตุ ไม่ว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบายฉันได้ยินมันเพียงแค่เรื่องเดียวว่าไม่รักกัน แล้วฉันต้องทำอย่างไร ในเมื่อกี่เหตุผลที่เธอเอ่ย มันยิ่งตอกยิ่งย้ำว่าเราคงไม่เหมือนกันที่รักเธอเปลี่ยนไปให้คนอื่นไม่ต้องพูดเลย เหตุผลที่ทำให้ฉันยิ่งเสียใจ ฉันไม่ได้อยากฟัง ไม่อยากฟัง ขอบคุณค่ะ ไม่อยากฟังนะ หมายถึงทุกคนถ้าไม่อยากฟังเบลก็จะร้องอยู่ดีนะเพลงนี้ สุดยอดมากๆนะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยร้องกันไปนะ ขอเสียงดังๆให้กับตัวเองหนึ่งทีได้ไหมคะ ก่อนจะเข้าเพลงถัดไปนี้นะคะ เพลงถัดไปเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของ Bell Warisara นะคะ